ครับ ห้ามาเบิ่ง หน่อไม้หวานทานดิบได้นะครับ แต่ว่าถ้าสิให้ รสชาติมัน อ่า เคิ้นว่าหยัง texture มันนี่ texture มันนี่ อ่า โอเค แบบว่าบ่มี กลิ่นของความดิบของไม้พืชนะครับ เราก็ลวกนิดจักหน่อยนะครับทานดิบได้นะครับเนี่ย อันนี้สับไปกินหลายรอบแล้วนะครับอันนี้เป็นโตพ่นขึ้นมาใหม่นะครับ มีทั้งเบิด สามกอครับ พอได้กิน กินหวานนะครับ ผัดได้นะครับ ลักษณะกอมันจะเป็นต้นบัวใหญ่นะครับ เนี่ยเราไปกินดูแล้วนะครับเนี่ย โรยกับป่นแซ่บครับ ไม่มีความขมแม้แต่น้อยครับ ความเหม็นเขียวกับโบกับบ่เหม็นเขียวแห้งแต่ว่าถ้าสิให้ ถ้าสิให้เอ่อกินแซ่บกินนี่เลยก็ลวกจักหน้อยนะครับ ให้ความเหม็นเขียวของพืชมันหายไป นะครับ บ่มีหยังหลายครับ แต่ว่าบ่มีหยังหลายเด้ไอ้เนื้อความของคลิปนี่แต่ว่ายุงหลาย <laughs> ลำต้นบ่ใหญ่ปานใดครับ